สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ของ All New ดีแม็ก ปี สองพันสิบสอง นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมี มีเป็นฝาหม้อน้ำนะครับ รถหลายปีแล้วก็ สมควรเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เป็นชนิด แอล แอล ซี นะครับ ห้าสี่ห้า นะครับ ตัวนี้ต้องผสมน้ำนะครับ เป็นแบบเข้มข้น สาม ลิตรนะครับ ต้องผสมน้ำนะครับ คู่มือรถใช้ทั้งระบบประมาณ เก้า ลิตรนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนถ่ายเนี่ยคงไม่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 หมดซะทีเดียวครับ ก็ผมจะผสมน้ำประมาณ ห้าถึงหก ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำใช้เป็น น้ำน้ำกลั่นที่เป็นขายตาม ร้านค้าทั่วไปนี่แหละครับ แต่ว่าไม่ใช้น้ำประปานะครับ ก็ขั้นตอนแรกเราก็ถอดหม้อหม้อพักน้ำนะครับ หม้อพักน้ำ อันนี้ผมถอดออกไปแล้วนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้โทรศัพท์มันตัด ถอดหม้อพักน้ำนะครับ แล้วก็เปิดฝาหม้อน้ำด้านบนไว้นะครับ เอาหม้อพักน้ำมาทำความสะอาดนะครับ ทำให้ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปถอด ปลั๊กปลั๊กของหม้อน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือด้านล่างของหม้อน้ำนะครับ หลังจากเราเปิดฝาหม้อน้ำแล้ว แล้วก็นำ ถังพักน้ำไปทำความสะอาดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กถ่าย หม้อน้ำนะครับ ของหม้อน้ำนะครับ เป็นเกลียวซ้ายปกตินะครับ ก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ดึง ดึงจุกมันออกเลยนะครับ แล้วน้ำในหม้อน้ำก็จะไหลลงมานะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ปล่อย อ่า ราดมาที่พื้นเลยนะครับ สีก็จะไม่ไม่เขียวแล้วนะครับ จะออกเป็น เหลืองๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการผสมน้ำยาหล่อเย็นเพื่อจะเติมนะครับ หลังจากเราถ่ายน้ำในหม้อน้ำหมดแล้วนะครับ ก็นำปลั๊กตัวเดิมนะครับ ไปปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเติมน้ำลงไปให้เต็มอีกครั้งนะครับ เป็นการล้างน้ำยาตัวเก่าแล้วก็สนิมอีกครั้งนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำประปาในการล้างนะครับ แต่ก็เอาผ้ากรองไว้หน่อยนะครับ ป้องกันเศษตะไคร่กับ เศษ สกปรกจะลงไปที่หม้อน้ำนะครับ เราเติมเราก็เติมให้เต็มนะครับ แล้วก็ ทำเหมือนขั้นตอนเดิมครับ ก็คือ เดนน้ำยาเดนน้ำ ปลั๊กตัวเมื่อกี้ออกอีกนะครับ ทำสักสองสามรอบก็ได้ครับเพื่อความสะอาดนะครับ นี่นะครับ หลังจากผมทำการเติมน้ำให้เต็มแล้วก็ถ่ายออกนะครับ อ่านี่ผมทำไปประมาณสี่ครั้งนะครับ จนมั่นใจว่าสะอาดแล้วนะครับ อยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ พอดีว่าผมไม่ได้รองน้ำไว้นะครับ ก็เลยไม่เห็น อ่าก็เลย มันจะดูไม่ชัดนะครับ แต่ว่านี่คือสนิมนะครับ ที่ออกจากหม้อน้ำนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสนิมนะครับ แดงๆนี่คือสนิมนะครับ ที่ออกจากหม้อน้ำนะครับ อันนี้ขนาดว่าผมเปลี่ยนทุกสองปีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมาชิก หมั่นเปลี่ยนกันด้วยนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ของปลั๊กถ่ายนะครับ ปลั๊กถ่ายเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีโอลิง นี่นะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเช็คสภาพอยู่แล้วมันยังโอเคอยู่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วเวลาขันเข้านะครับ ระวังด้วยนะครับ มันเป็นเกลียวพลาสติกนะครับ ตรงนี้ ถ้าขันไปแล้วมันฝืด อย่าอย่าฝืนต่อนะครับ เดี๋ยวเกลียวมันจะล้มนะครับ ให้ค่อยๆขยับนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธี ผสม น้ำยาหล่อเย็น กันต่อเลยครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนวิธีการ ผสมน้ำยาหม้อน้ำกับน้ำนะครับ เราใช้น้ำสะอาดนะครับ ประมาณ หกลิตรนะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำยาเข้มข้นสามลิตรนะครับ แต่ตามสเปคเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยก็คือเขาให้ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าน้ำยาเข้มข้นเนี่ยสามลิตร ก็ให้ใช้น้ำสามลิตรนะครับ แต่ว่าทั่วไปก็ส่วนมากจะใช้กันประมาณนี้ครับสาม สามต่อห้านะครับ ก็ มันอาจจะไม่ดีสักทีเดียวนะครับ แต่ก็ขยันเปลี่ยนเอานะครับ ผมอย่างผมเปลี่ยนก็ทุกๆสองปีนะครับ แล้วก็วาล์วน้ำเนี่ยผมจะเปลี่ยน ทุกๆสี่ปีนะครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำสองครั้ง แล้วก็เปลี่ยน วาล์วน้ำหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับ ใช้รถ ประมาณไหนนะครับ ใช้รถทุกวันใช้รถเดินทางไกลบ่อยอะไรนี้ก็ เติมให้เข้มข้นกว่านี้ก็ได้นะครับ วิธีผสมก็คือน้ำเนี่ยมันจะหกลิตรนะครับ มันจะมาหกลิตร เราก็เท ออกใส่ภาชนะอื่นไว้ ก่อนนะครับ เพราะว่าจำนวน น้ำยาเข้มข้นเนี่ยสามลิตรแล้วครับ แล้วก็เทผสมไปเลยครับ ที่ร้านเขาการันตีคือเขาจะมีถ้าเป็นน้ำยาแท้นะครับเขาจะมีโลโก้ เขียนว่าตีเพชรนะครับเป็นแบบ สะท้อนแสงนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อสัมผัสกับ ตัวน้ำยาเนี่ยมันจะรู้สึกอุ่นๆนะครับ อันนี้ผมก็ได้ลองแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันอุ่นๆเหมือนกัน แล้วก็ผสมลงไปเลยครับ หลังจากเราติดตั้งหม้อพักน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเติมน้ำ ที่เราผสมแล้วลงในหม้อน้ำนะครับ ก่อนอื่นเราก็นำปลั๊กอุด ตัวที่เราใช้เดนน้ำนะครับไปขัน ไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็ใช้มือบิดนะครับบิดให้แน่นนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาเติมน้ำ ลงในหม้อน้ำนะครับ พอเราพอเราเติมจนเต็มหม้อน้ำแล้วนะครับน้ำจะลงไม่ได้นะครับ ทีนี้เราต้องไปติดสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อให้ระบบน้ำมันวนนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ กว่าวาล์วมันจะเปิดแล้วให้น้ำ วนในระบบนะครับแต่ ขั้นตอนนี้สมควรทำนะครับเพราะว่าไม่งั้น น้ำในระบบเราจะขาดได้นะครับ ส่วนน้ำยาที่เหลือเนี่ยถ้าเราเติมไม่หมด เราก็ใส่ในถังพักครับเพราะว่าตอนนี้ถังพักมันยังไม่ได้ขีดที่กำหนดนะครับ แล้วก็ถ้ามันเต็มจริงๆก็เราสามารถนำเก็บไว้เติม เวลาที่ในถังพักมันพร่องลงไปนะครับ แต่ถ้ามันพร่องลงไปนิดเดียวจากขีดแม็กเนี่ยอย่าไปเติมนะครับเพราะว่าเวลาน้ำน้ำหม้อน้ำมันล้นมาเนี่ยมันจะทำให้ ปริมาณ มันเยอะเกินมันอาจจะล้นออกรูระบายได้นะครับ ต่อไปเราก็ไปสตาร์ทเครื่องเพื่อน้ำนะครับ พอเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เราจะเห็นฟองอากาศนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนนี้จำเป็นนะครับ เราต้องไล่อากาศให้หมดนะครับ ในระบบนะครับ พอมันพอมันยุบลงไปเราก็คอยเอาน้ำหล่อเย็นมาเติมนะครับ เวลาขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องไล่ระบบน้ำแล้วนะครับ ไล่อากาศในระบบ น้ำแล้วนะครับ ก็เราก็นำฝาหม้อน้ำที่เราซื้อมานะครับ เปลี่ยนใส่ลงไปนะครับ ส่วนน้ำ ที่เราผสมแล้วมันเหลือนะครับ เราก็มาเติมใน หม้อพักน้ำนะครับ ให้ถึงขีดแม็กนะครับ ถ้ามันยังเหลืออยู่เราก็เก็บไปใช้ได้นะครับ เอาไปเติมเวลามันพร่องลงนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ